สวัสดีครับเพื่อนๆ หลังจากที่สั่งของมาแล้วนะครับ ก็จะทำการมาย้ายกล่องกันดีกว่านะ ก่อนหน้านี้ใช้กล่องแบบนี้ กับกล่องแบบนี้นะครับ ทีนี้ก็เลยมีความรู้สึกว่ามันเริ่มเล็กไปแล้วนะใส่ทุ่นดูดิมั่วไปหมดเลย แล้วตัวนี้มันก็ใส่สายหน้าได้แค่4อันนะบางทีไปตกมันขาดบ้างอะไรบ้างมันก็ไม่ค่อยสะดวกนะครับ ก็เลยกำลังหากล่องใหม่นะที่มันใส่ของได้เยอะมากขึ้น นะก็เลยไปเจอกล่องตัวนี้ Handing ตอนแรกดูนึกว่ามันจะไม่ใหญ่แล้วก็นึกว่ามันจะไม่หนักนะ ปรากฏว่าแม่งหนักมากนะครับนะ ก็จะใส่ทุ่นได้มันเป็นแบบกล่องแบบ3นี่เปิดมาอย่างนี้ได้นะอันนี้ใส่เป็นพวกสายหน้านะครับตัวนี้ก็ไว้เกี่ยว ตัวนี้สายเมน ส่วนตัวนี้ไว้เป็น เกี่ยวสายหน้านะมี2ฝั่ง พับไปพับมาอย่างนี้ได้เห็นไหม ก็เท่ากับว่ามันเกี่ยวสายหน้าได้เยอะนะก็จะได้แบบว่า ได้หลากหลายความยาวนะครับถัดมาก็คือฝั่งทางด้านนี้ใส่ทุ่น ส่วนตัวนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นสติกเกอร์ไว้แปะกับอันนี้ นี่ นะ ไว้แปะกับอันนี้ไว้เก็บสายหน้านะครับนะแปะไว้แล้วก็คงเขียนว่าเอ้ยสายหน้าตัวนี้เราใช้เบอร์อะไรอะไรอย่างไร นะครับนะก็เดี๋ยวมาเก็บกันตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะย้ายจากกล่องนี้มาใส่ดูเริ่มต้นจากทุ่นก่อนเลย นี่ใส่ไปแล้ว1ดอกนะ ทั้งหมด1ดอกตอนนี้เดี๋ยวมาดูว่ามันจะใส่ได้กี่ดอกนะ เดี๋ยวผมจะเรียงไปแล้วกันนะครับเบอร์1เขาว่าใส่ได้ประมาณ20ดอกตัวนี้มันดีตรงนี้มันขยับได้นะ อันนี้ขยับออกไปก่อนนะครับอันนี้ก็ขยับเลื่อนออกไป นะครับอุ้ย เดี๋ยวขออนุญาตเรียงก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า เสร็จแล้วมันจะได้ประมาณกี่ดอกนะครับนะ แต่คิดว่ามันยาวขนาดนี้มันน่าจะเรียงซ้อนกันได้นะแบบเรียงกันเป็นแบบสับหว่างนะ เรียงสับหว่างซ้ายขวานะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้กี่ดอกครับ ครับเดี๋ยวเรามารับกันดีกว่าว่าได้ทั้งหมดกี่ดอกนะได้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17ยังเก็บได้อีกนะ อันนี้คือแบบยังเหลือพื้นที่อีกพอสมควรนะครับสำหรับการเก็บนะ โดยรวมถือว่าโอเคไหมสำหรับผมก็ถือว่าโอเคนะเก็บทุ่นได้เยอะดีนะครับเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับนะ แต่ว่ามันอาจจะดูแล้วเหมือนจะอึดอัดไปนิดนึง แต่ก็ อย่างว่าแหละครับเวลาเอาไปใช้งานมันก็คงไม่ได้ขยับไปไหนเนาะ อย่างน้อยมันก็สามารถที่จะเดินทางได้นะครับอันนี้จบไปในส่วนที่เป็น อะไรอะทุ่นนะแล้วก็ถึงเวลาไปใช้เราก็กางอย่างนี้นะแล้วก็พับ นี่ก็จะเป็นสายหน้าเดี๋ยวต่อไปจะย้ายสายหน้านะ จากกล่องนี้แล้วก็มีอยู่กล่องนี้บางส่วนนะเอามาใช้ ผมชอบสายหน้าแบบนี้ตรงที่ว่ามันมีกล่องเก็บ นี่เห็นไหม เราก็เสร็จแล้วทีนี้เราพัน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 เสร็จปุ๊บแล้วมันตรงนี้มันเป็นฝาเนี่ย เห็นไหมมันยังสามารถที่จะใส่พวกตะขอหรือจะใส่พวกอะไรเสริมตรงนี้ได้นะ ก็ถือว่าโอเคนะตัวนี้นะครับนะ เผลอๆอาจจะใส่ได้สายหน้าแบบ2เบอร์นะซ้ายขวานี่ไง แต่ผมต้องดูวิธีการพันก่อนว่ามันพันยังไงที่มันจะไม่ม้วนกันน่าจะใส่ได้2เบอร์นะซ้ายกับขวานะครับ นะมันก็จะประหยัดเท่ากับว่ามัน20นะ ที่อยู่ที่เราประยุกต์ใช้นะครับนะ เดี๋ยวใส่หน้าฝั่งนี้ผมจะเอาตะกั่วนะใส่แล้วก็พันใส่แล้วก็พันนะครับก็จะได้2เบอร์เป็น 3.0 เนาะ โอเค แล้วเดี๋ยวจะเปลี่ยนจาก ไอ้นี่สายเมนโทษทีสายเมนแล้วก็จะเอาสายหน้าที่ทำไว้แล้วเนี่ยเดี๋ยวจะเกี่ยวไว้ตรงนี้นะ น่าจะได้เยอะกว่าเพราะว่าตัวนี้สายหน้ามันได้ทั้งสองฝั่งเนาะซ้ายและขวา นะครับทั้งฝั่งนี้แล้วก็ทั้งฝั่งนี้นะครับแต่เบื้องต้นเดี๋ยวเอาฝั่งนี้ก่อนนะ โอ้โหกล่องเดียวนี้ออกรบได้เลยนะเพราะว่าที่ขาดประจำจะเป็นสายหน้านะกับตะขอเพราะว่าผมเซ็ตให้มันอ่อนกว่าตัวสายเมนนะไม่งั้นถ้าสายหน้าแข็งสายเมนอ่อนเนี่ยกลัวคันจะหักนะครับ อ่ะโอเคขออนุญาตย้ายต่อครับเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ใส่ไปของอุปกรณ์ที่พร้อมที่จะใช้ไปเวลาไปตกปลาแล้วครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดดูดีกว่าข้างในเป็นอย่างไร เปิดยากนิดนึงแม่เหล็กมันดูดดีมากเลยโอ เค มาดูกันครับ ใส่ทุ่น นะ ใส่หน้าเกี่ยวแล้วนะครับนะสองบางส่วน ผมก็ไม่รู้ว่ามันหนักอะไรนะ มันแบบกล่องมันหนักมากนะ นึกว่ามันจะเบานะแต่มันก็ไม่ไร ฝั่งนี้ก็เกี่ยวไปละบางส่วนนะครับนะทำตะขอไว้1 2ประมาณ10กว่าตัวนะ มีเล็กมีใหญ่นะครับนะมีใหญ่ มีเล็ก นะครับไว้ตกปลาสำหรับแบบ หลายๆไซส์นะบางทีตกตัวเล็กตัวใหญ่ นะก็ทำทิ้งไว้นะถ้าเป็นปลานิลก็ประมาณเบอร์ 4เบอร์ 3เบอร์4เอ้เบอร์4เบอร์5อะไรอย่างเงี้ยนะ แต่นี่ก็จะเป็นประมาณสักเบอร์2เบอร์เอ้ประมาณสักเบอร์เท่าไหร่วะ เบอร์ 1นะไม่แน่ใจนะ คือเบอร์มันแต่ละเบอร์ของไอตัวที่เป็นตะขอนี่มันแม่งโคตรแบบบางอันก็เป็นเบอร์1อย่างนี้ผมซื้อของ Handing เบอร์1เอ๊ะโทษทีตัวนี้ผมซื้อ Handing เบอร์3นะแต่พอมาเทียบกับของ BKK เบอร์3เบอร์4ดูดินะมันก็เลยมัน ต้องไปศึกษาเรื่องเบอร์ตะขอใหม่นะครับนะ แล้วนี่ก็จะเป็นสายหน้านะ ทำเสร็จไปแล้ว1 2 3 4 5นะครับนะ ยังเหลืออีก5นะครับนะเดี๋ยวจะทำมาเสริม ก็เดี๋ยวผมต่อไปผมคงใช้ระยะแค่คัน 3.0 แหละนะ ขี้เกียจใช้หลายระยะนะครับนะเพราะว่าตกบ่อ ก็ทำไปเลยนะครับจะเป็นประมาณนี้นะครับ สายเมนสายหน้า นะครับโอ้แม่เหล็กไม่ดูดแรงดี สายหน้า ทุ่นนะครับ อันนี้ทุ่นไฟนะนี่ทุ่นไฟ แบตเตอรี่อยู่นี่นะครับ ปิดกล่อง ปั๊บโอ้โหเบิ่มเลยนะ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับตัวที่เป็นกล่องใส่ทุ่นอุปกรณ์สายหน้าสายเมน ของ Handing นะครับ โอเค ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ